ไปต่อกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยรองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองได้มีการลงพื้นที่เพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นการวางผังเมืองใหม่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยว่าที่ร้อยเอกธีรพงศ์ดรุดดินกานันรองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เพื่อร่วมรับฟังความคิดเห็นการศึกษาออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนเมืองสุราษฎร์ธานี โดยการร่วมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในครั้งนี้นะครับ ก็มีนายประเสริฐบุญประสบ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ได้นำเสนอข้อมูลสำคัญของพื้นที่ศักยภาพและข้อจำกัดในการพัฒนานำเสนอผังแนวความคิดในการพัฒนาชุมชนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมถึงมีภาคส่วนสำคัญในพื้นที่ ผู้นำชุมชนประชาชนเข้าร่วมรับฟังร่วมให้ข้อมูลและข้อเสนอแนะเพื่อร่วมร่วมกันนะครับ มีการร่วมวิเคราะห์ออกแบบแปลนแผนผังในพื้นที่ตัวเมืองที่เป็นย่านสำคัญทางเศรษฐกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตลอดจนปรับปรุงแก้ไขให้คำปรึกษาแก้ปัญหาและกำหนดมาตรการข้อติดขัดเพื่อให้สอดคล้องกับการจัดทำและดำเนินการวางผังเมืองในการร่วมรับฟังและวางแผนรับ วางแผน ผังระบบเส้นทางคมนาคมและขนส่ง วางแผนผังระบบสาธารณูปโภคตลอดจนการให้บริการแก่ประชาชนและชุมชนรองรับความเจริญในอนาคตให้เหมาะสมกับเมืองท่องเที่ยวสำคัญของภาคใต้การร่วมรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้นะครับ กรมโยธาธิการและผังเมืองโดยข้อเสนอแนะจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมีการศึกษาออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนเมืองสุราษฎร์ธานี เป็นการประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครั้งที่สองนะครับ ซึ่งเป็นการนำเสนอผังแม่บทการพัฒนาตามผังเมืองรวม และผังพื้นที่เฉพาะทางปฏิบัติการเชิงพื้นที่ แผนงานโครงการพร้อมร่างรายละเอียดและงบประมาณโครงการพัฒนาตลอดจนรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะและความต้องการจากทุกภาคส่วนอีกด้วยครับ